ตอนนี้ ตอนนี้เป็นหน้าแมวที่กำลังหิวจัด <laughs> ขอกินหิวจัดอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวจะไปทำข้าวให้มันกิน มา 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 เดี๋ยวไปทำอาหารก่อน อืม กำลังจะลงมา เดี๋ยวไปทำอาหารก่อนนะ นะ หิวแล้วเหรอ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำอาหารให้กินแล้วกันนะกัน เดี๋ยว <laughs> ลงมา มาลงมา มาลงมา ลงมาเร็ว ลงมา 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 ร้องดังๆเข้าเดี๋ยวพวกมา เดี๋ยวไอ้ตัวแสบมันมา ตัวนั้น ตัวนั้นเป็นแมวพันธุ์ไทยครึ่งเปอร์เซียตัวใหญ่มาก คู่ปรับของไอ้ตัวนี้แหละ มันแย่งสาวกัน <laughs> ดู มันหิว มันอ้อน มันหิว ดูหน้า ดูหน้าตอนหิวก่อน ไป ไป ไปกินข้าว มาลงมา ลงมาเร็ว มาลงมา ลงมา ลงมา มาลงมาเร็ว มา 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 มากินข้าวมา มา ปลาทูนึ่งนี่เราต้องต้มน้ำเดือดๆลวกเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดพยาธิค่ะ เวลาให้แมวกิน แล้วมันก็จะสะอาดด้วย ทีนี้ต้มมันเดือดๆแล้วมันร้อน ก็ต้องมาแช่ให้มันเย็นก่อน ก่อนที่เราจะคลุกข้าว คลุกข้าว หอมมะลิอย่างดีเลย